หนิงปณิตาตอบแล้วให้อภัยมั้ยหลังคู่กรณีอัดคลิปขอโทษ หนึ่ง ปี เมื่อวานที่ผ่านมา สี่ ตุลาคมหลังจากที่หนิงปณิตาได้ยื่นฟ้องบุคคลที่สามคู่กรณีได้เดินทางมาหาที่ศาลและไกล่เกลี่ยพูดคุยกันโดยอีกฝ่ายได้ลงคลิปขอโทษเป็นเวลา หนึ่ง ปีวันนี้เป็นการได้เจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ได้เจอหน้ากันที่ศาลหนิงแอบมือสั่นเบาๆจะปฏิเสธว่าไม่โกรธไม่รู้สึกอะไรก็คงจะแอบไปนิดนึงยิ่งเรารู้สึกมากเท่าไรเรายิ่งต้องหายใจเข้าลึกๆแล้วบอกตัวเองว่าสติสติต้องคุยกันด้วยเหตุและผล ยอมรับว่าช่วงเช้าเรามีอารมณ์เหมือนกันตอนที่เจอหน้าหนิงกรณีที่ปรี๊ดขึ้นเราปิดด้วยตัวของเราเองไม่ได้ปิดอะไรใส่ใครการพูดจาของหนิงก็เป็นการพูดแบบตรงๆประโยคไหนของเขาที่ทำให้เราใจอ่อนหนิงจริงๆไม่ได้ตั้งธงมาว่าเราจะไม่ยอมอะไรเลยโอเคถ้าไกล่เกลี่ยกันได้เราก็จะยอมประมาณนี้แต่ถ้าเข้าใจกันประมาณหนึ่งก็ยอมลงมาให้อีกประมาณนี้หนิงก็มีเลเวลของหนิงแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีระดับตามที่เราพอใจหรอกแต่ในระดับที่เราไม่ได้พึงพอใจแต่มันก็ไม่เป็นไรพอรับได้และก็เปิดทางคนเราถ้าทำผิดแล้วเรายอมรับและแก้ไขมันพวกเราก็ควรให้อภัยเขามันทำยากมากนะตัวหนิงเองที่พูดต่อสู้กับความรู้สึกในใจแต่มันเป็นสิ่งณวันนี้เราต้องทำถ้าเราไม่ทำสังคมมันก็เป็นแบบนี้เรียกว่าวันนี้หนิงจบหนิงหนิงให้อภัยค่ะ